ศาลพระเจ้าตากสินมหาราชและบ่อน้ำมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ที่วัดหงส์รัตนารามราชวรวิหาร สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านสำหรับวันนี้เรามาพบกันอีกเช่นเคยกับประสบการณ์ขนคีงลุก สำหรับวันนี้ประสบการณ์ขนคีงลุกจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักศาลสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีมหาราชหรือศาลพระเจ้าตากสินมหาราชและบ่อน้ำมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ที่วัดหงส์รัตนารามราชวรวิหาร ศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่วัดหงส์รัตนารามถ้าตามตำนานคำบอกเล่าสืบต่อกันมาศาลแห่งนี้คือศาลแห่งแรกในประเทศไทย หลังจากมีการประหารชีวิตพระเจ้าตากสินบริเวณป้อมวิชัยประสิทธิ์ที่มีหลวงจีนเดินนำขบวนพระบรมศพผ่านวัดหงส์โดยมีอีกคนหนึ่งถือพานรองพระโลหิต ขณะเดียวกันเขาหันกลับไปมองยังโบสถ์วัดหงส์ก็เห็นพระเจ้าตากสินยืนกอดอกไม่มีศีรษะ ทำให้เขาตกใจจนทำพานรองพระโลหิตหล่นจากมือ จากนั้นมีการนำดินที่มีพระโลหิตพระเจ้าตากสินมาปั้นเป็นรูปพระองค์ และตั้งศาลพระเจ้าตากสินตำแหน่งดังกล่าว โดยสร้างเป็นศาลไม้ตำแหน่งนั้นก็คือบริเวณต้นโพด้านข้างศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินในปัจจุบันนั่นเอง เมื่อเวลาผ่านไปศาลไม้ก็ได้ชำรุดทรุดโทรมทางวัดหงส์รัตนารามกองทัพเรือกรุงเทพมหานครและผู้ศรัทธาได้ช่วยกันสร้างศาลพระเจ้าตากสินขึ้นมาใหม่ อยู่บริเวณเดียวกันกับศาลเดิมเป็นอาคารปูนทรงไทยหลังคาจั่ว ด้านข้างสีด้านเปิดโล่งภายในศาลประดิษฐานพระบรมรูปหล่อสมเด็จพระเจ้าตากสิน ขนาดเท่าองค์จริงมีวิธีเจริญพระพุทธมนต์เปิดศาลเมื่อปีพ.ศ.เท่าไหร่เราก็ไม่ทราบแน่ชัด และที่สำคัญวัดแห่งนี้มีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของกองทัพนั่นก็คือบ่อน้ำมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ ตลอดระยะเวลา สิบห้า ปีของราชอาณาจักรกรุงธนบุรีมีราชการสงครามอย่างต่อเนื่องสมเด็จพระเจ้าตากสินจึงทรงมีพระราชดำริ ให้ทำบ่อน้ำที่เปี่ยมมนต์ขลังเพื่อให้แม่ทัพนายกองได้อาบดื่มเสริมกำลังใจ โดยตำนานที่เกี่ยวข้องกับบ่อน้ำแห่งนี้ได้เขียนเอาไว้ในวัดว่า สมเด็จพระเจ้าตากสินทรงอาราธนาพระอาจารย์ดีวัดประดู่ มาประกอบพิธีศักดิ์สิทธิ์ลงแผ่นหินในสระน้ำมนต์โดยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช เสด็จมาทรงน้ำที่สระน้ำมนต์ทุกครั้งเมื่อมีพระราชพิธีสำคัญในสระน้ำมนต์ มีหินอาคมศักดิ์สิทธิ์ขนาดใหญ่เชื่อกันว่าสมเด็จพระญาณสังวรได้ฝังอาคมพุทธมนต์หลายประการทั้งสี่ทิศหากผู้ใดได้อาบน้ำมนต์ในแต่ละทิศจะอำนวยผลสัมฤทธิ์ต่างๆก็คือ ทิศตะวันออกดีทางเมตตามหานิยม ทิศใต้ดีทางโชคลาภค้าขายทิศเหนือดีทางบำบัดโรคภัย ทิศตะวันตกดีทางคงกระพันชาตรีแล้วคุณล่ะเชื่อหรือไม่ช่วยตอบคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปด้วย